สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในช่วง
จิ้นออนแอร์นะคะ
จิ้นออนแอร์ในช่วงข่าวสารนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้นะคะ เป็นวันอะไรคะน้องแป้ง
เมื่อวานนะคะ ทางอำเภอหนองม่วงเนี่ยได้มีการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่
ใช่ค่ะ
ที่ศาลเจ้านะคะ ซึ่งในวันนั้นอ่ะมีการแห่มังกรด้วย
ใช่ ก็คือรอบหนองม่วงเลยเป็นการแสดงรอบหนองม่วงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตกเย็น ก็มังกรนะคะ ไปแสดงที่เทศบาลอำเภอหนองม่วงนะคะ ตอนกลางคืนตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เราได้เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ที่งานเทศบาลนะคะ แล้วก็ช่วงกลางวันนะคะ ที่แห่รอบหนองม่วงนะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เอ่อ วนไปเลยวนทั่วหนองม่วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภ.หนองม่วง แล้วก็อำเภอ แล้วก็เทศบาล แล้วก็มาหน้ามูลนิธิที่ม่วนเสงมาจิ้นโฮมเซ็นเตอร์นะคะ
มูลนิธิ ใช่ค่ะ
แล้วก็วนกลับไปนะคะ แล้วก็แสดงชุดใหญ่อยู่ตรงตลาดสดหนองม่วงนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะกลางตลาดเลย
ใช่ค่ะ ตรงหน้าถนนใช่ไหม
และ แล้วอ่า เขาเรียกว่าอะไรคณะคณะมังกรเนี่ยที่มารอบเนี่ยเป็นคณะแรกของประเทศไทยด้วยซึ่งการแสดงอ่ะบอกเลยว่าน่าตื่นตาตื่นใจมาก
ใช่ อืม
เพราะว่าหวาดเสียวพอสมควร เพราะว่ามัน
มีพลุ
มันสูงมาก
ใช่ แล้วก็มีพลุอลังการมากนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ซึ่งต่อจากวันที่เขาแห่มังกรแล้วศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ของเราเนี่ย
อืม
ก็ยังจะจัดงานนะคะ กินเลี้ยงเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็น ที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ของเราวันที่ สิบสาม นี้นะคะ ก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
กินเลี้ยงนะคะ ผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่ติดป้ายสีแดงๆเนี่ยอยู่ตรงกลางถนนสี่แยกของเราเนี่ย ก็คือจะเป็นผู้ที่ซื้อโต๊ะนะคะ
ใช่
ก็จะเป็นผู้ที่สนับสนุนโต๊ะจีนนะคะรายหลักๆเลย
โอเคค่ะสำหรับจิ้นออนแอร์ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปชม จิ้นคอนเทนต์เลยดีกว่าไปเลย
ค่ะ
บ๊ายบาย
ฮัลโหลจิ้นโฮมเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ ค่ะ ลูกค้าจะรับกี่บล็อกเหรอคะ ไม่ทราบว่ากี่พาเลทดีคะ โอ้โหห้าพันก้อนเหรอคะลูกค้า ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ นะคะเดี๋ยวขอสอบถามฝ่ายขนส่งกันค่ะ สักครู่นะคะ ทดสอบทดสอบอิฐบล็อกคะอิฐบล็อก
ครับพี่
ฝ่ายอิฐบล็อกคะเช็คสินค้าให้หน่อยค่ะ ว่าอิฐบล็อกมีถึง ห้าพัน ก้อนไหมคะพอดีลูกค้าต้องการรับของเลยค่ะ
ฮะ อิฐห้าพันก้อน เดี๋ยวผมเช็คของให้ครับ หน้าบ้านครับหน้าบ้าน อิฐห้าพันก้อนพร้อมส่งแล้วครับ
โอเคค่ะฮัลโหลค่ะลูกค้า อิฐบล็อกมีครบครบนะคะ ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นรถเลย อิฐบล็อกห้าพันก้อน พร้อมส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมาอยู่ตรงนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าจับอย่าจับอย่าจับ เฮ้ย นี่มันของแบรเลยนะเว้ย รู้ไหมเนี่ย มันอยู่กับร้านจิ้นมานานเลยเนี่ย ตั้งแต่ปีห้าสองเนี่ย ของแบรเลยนะเว้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในช่วงจิ้นอยากขายนะคะ ซึ่งวันนี้สุซี่นะคะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดูโต๊ะหินอ่อน นะคะ ซึ่งทางร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ มีวัสดุก่อสร้างมากมายนะคะจำหน่ายนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ยังจะมีเป็นโต๊ะหินอ่อนนะคะจะจำหน่ายให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อโต๊ะหินอ่อนนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาดูได้นะคะ ที่ร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงเหลี่ยมทรงกลมหรือจะเป็นรูปการ์ตูนนะคะ หรือจะเป็นโต๊ะหินอ่อนใหญ่ๆเราก็มีนะคะ เดี๋ยวพาน้องแป้งน้องแป้งพาไปดูเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงเก็บความรู้นะคะ
เก็บความรู้
ซึ่งตอนนี้ก็มาไปน้องแป้งเลยค่ะ
ค่ะ เก็บความรู้นะคะ วันนี้จะมานำเสนอคือ กินปลาลดความเสี่ยงหูตึงนะคะ
โอ้ยหูไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้ต้องกินปลาเยอะ
อ่าปลาเนี่ยอาจจะมีแบบว่า อะไรอะตัวช่วยชะลอความแก่นะคะ
ๆอืม
แล้วก็มีผลเกี่ยวกับอ่าเส้นประสาทแถวหู
อ่ะ
ช่วยเรื่องหูตึง
อืม
หูตึงได้นะคะ
หูตึงได
การ
แล้วก็ช่วยในเรื่องสมองน้ำมันตับปลา
ใช่ ใช่
ให้ฉลาดขึ้น
การชะลอวัยใส่ใจสุขภาพคือเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของบุคคลได้อย่างดีนะคะ
อืม
นอกจากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้ว การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ย ที่ทำให้มีสุขภาพดีขึ้นอีกด้วยอาทิเช่นการรับประทานเนื้อปลาที่มีกรดไขมันอะมิโนสามซึ่งเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงกลุ่มหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยผลงานวิจัยที่เผยแพร่พบว่าหากรับประทานเนื้อปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้าสามอย่างน้อยสองมื้อต่อสัปดาห์นะคะ
อืม
จะช่วยลดความเสี่ยงหูตึงใน
อืม
เนื่องจากอายุที่เพิ่มขึ้นได้ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะช่วยให้เลือดไหลหล่อเลี้ยงหูได้สะดวกขึ้นนะคะ
อืม
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับปลา
ใช่ซึ่งปลาเนี่ยเราก็จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าช่วยในเรื่องการบำรุงร่างกายบำรุงสมองนะคะก็สามารถรับประทานได้แล้วก็เป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะคะก็อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะที่ซูซี่และก็น้องแป้งนะคะมาฝากลูกค้าทุกท่านค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วง
โปรโมชั่นดีๆกับทางร้านจิ้นโฮมค่ะ
ดี ซึ่งวันนี้นะคะซูซี่และก็น้องแป้งนะคะนำโปรโมชั่นดีๆมาฝากลูกค้าทุกท่านนะคะโปรแรกต้อนรับวาเลนไทน์ของเราเลยน้องแป้งค่ะ
สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ค่ะ
วันแห่งความรักนะคะจิ้นโฮมก็มอบความรักให้แก่ลูกค้าทุกท่านที่มาซื้อของที่ร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรา
มอบไปเลยค่ะ เป็นแก้วแทนใจเพียงซื้อสินค้าที่ร้านครบ
<coughs>
สองพัน บาทนะคะ
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะวันเดียวเท่านั้นนะคะรับแก้วฟรีไปเลยนะคะแก้วแทนใจนะคะหนึ่งใบ
ใช่ ใช่เป็นแก้วแทนใจหนึ่งใบค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งโปรโมชั่นสำหรับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะลูกค้าท่านใดที่สั่งปูสเต็งนะคะครบสามคิว
ค่ะ
ฟรีแก้วไปเลยนะคะอีกหนึ่งใบ นะคะแล้วก็ยืดเวลานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะซื้อเหล็กนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล็กกล่องดำนะคะทุกขนาด
ค่ะ
เหล็กตัว ซี ดำนะคะหรือว่าเหล็กแป๊บคาดแดงนะคะทุกไซส์เลยนะคะสามารถนะคะซื้อสิบไปเลยนะคะแถมหนึ่งสามารถมาซื้อได้ที่ร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเราก็ยืดตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะเริ่ม เริ่มเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่
ใช่
สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อของที่ร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์นะคะครบ สี่พัน บาทนะคะ
สี่พัน บาท
จะได้รับเสื้อนะคะสุดเท่นะคะที่อยู่บนนี้เลยบน
ค่ะ บน
ขึ้นรูปขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะ
เสื้อสุดเท่ของเรานั่นเองนะคะก็จะมีทั้งหมดสี่โปรโมชั่นนะคะอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆกับทางร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานั่นเองนะคะก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะบ๊ายบาย
สี่โปรโมชั่น บ๊ายบาย